ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by เชสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไงอ่านแล้วน้ำตาคลอดักลาสได้โพสต์ซึ้งถึงไมค่อนจากอคาเดมี่ไทยเซ็นสัญญาหน้าประวัติศาสตร์กับบาเยิร์นนะเมื่อก้าวแรกสู่ยุโรปเมื่อดักลาสคาโดโซซึ้งใจไมคอนถูกบาเยิร์นมิวนิกคว้าตัวไปแล้วเมื่อดักลาสคาโดโซนะฮะผู้เป็นพ่ออดีตกองหน้าชาวบราซิลที่เคยค้าแข้งในศึกไทยลีกออกมาแสดงความยินดีกับลูกชายไมคอนคาโดโซหลังก้าวหน้าอย่างรวดเร็วจากอคาเดมี่ไทยสู่การเซ็นสัญญาเข้าร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกยูเจ็ดปีอย่างเป็นทางการเติบโตจากอคาเดมี่ไทยสู่เสือใต้แห่งเยอรมันโดยไมคอนคาโดโซผู้เป็นพ่อซึ่งมีสัญชาติบราซิลโปรตุเกสเติบโตจากคณะของ เอส ที บี Academy พันธมิตรของบาเยิร์นมิวนิกในประเทศไทยก่อนจะได้รับนะฮะโอกาสในการเข้าร่วมบาเยิร์น Global Academy ซึ่งก็เป็นโครงการคัดเลือกเยาวชนจากทั่วโลกสู่ระบบเยาวชนของทีมเสือใต้โดยไมคอนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนได้รับคำชมจากรอยส์มาคายตำนานกองหน้าของบาเยิร์นมิวนิกที่ทำหน้าที่ดูแลแคมป์ดังกล่าวในครั้งนี้และท้ายที่สุดแล้วเขาก็ได้รับในการเซ็นสัญญาเข้าร่วมทีมชุด ยู เจ็ด ปีของทางด้านฝั่งบาเยิร์นมิวนิกในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยล่าสุดดักลาสคาโดโซสุดภาคภูมิใจในตัวของลูกชายโพสต์ข้อความสุดซึ้งถึงลูกชายบอกว่าขอแสดงความยินดีกับไมคอนลูกต้องออกจากบ้านเร็วมากเพื่อจะทำให้ความฝันนี้เป็นจริงแต่อย่างที่พ่อพูดเสมอว่าคนที่รู้นะว่าตัวเองปลูกอะไรจะไม่กลัวการเก็บเกี่ยวลูกสมควรได้รับมันรักษาจิตวิญญาณนี้ไว้เพราะลูกอยู่ในจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าได้เตรียมไว้ให้สำหรับลูกแล้วโดยนอกจากนี้ดักลาสยังได้ขอบคุณภรรยาของเขาและทุกคนที่ช่วยการสนับสนุนไมคอนมาโดยตลอดมาก่อนที่ไมคอนจะได้โพสต์ข้อความตอบกลับถึงคุณพ่อเขาบอกว่าขอบคุณพระเจ้ามากครับที่มีพ่อและแม่แบบพวกคุณขอบคุณสำหรับการฝึกซ้อมคำแนะนำการสนทนาการศึกษาความรักและทุกสิ่งที่พ่อทำให้กับผมผมรักพ่อมากผมเป็นอะไรไม่ได้เลยหากไม่มีพ่อพ่อเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมไม่ยอมแพ้และก็สู้อยู่ทุกวันในขณะนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะกำลังใจมาเต็มกำลังกายมาเกินร้อยเจ้าหนูไมคอนคาโดโซเสียดายไหมนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโค้ชไทยลีกสวดยับนะฮะเมื่องานนี้ผลงานช้างศึกชุดยูยี่สิบปียังจะใช้โควต้าต่างชาติห้าบวกสองอีกเหรอเมื่อผลงานอารมณ์เหลวอย่างไม่เป็นท่าของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีที่ปราชัยสองนัดต่อญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ก่อนจะฮึดไล่เจ้าซีเรียเก็บไปหนึ่งแต้มส่งท้ายในทัวร์นาเมนต์ชุดยูยี่สิบปีชิงแชมป์เอเชียสองพัน ยี่สิบห้า ตกรอบด้วยการเป็นบ๊วยของกลุ่ม อย่างไรก็ตามทีมงานข่าวได้รับข้อมูลจากโค้ชในลีกสูงสุดของหลายคน ว่าการตกรอบในครั้งนี้มีผลกระทบอย่างแน่นอนในศึกไทยลีกหนึ่งช่วงซีซั่นหน้าที่กำลังจะปรับมาใช้โควต้าต่างชาติ ห้า คนและก็อาเซียน สอง คน ลงสนาม เพราะจะทำให้คนไทยลงเล่นได้เพียงแค่ สี่ คนเท่านั้น หากเป็นแบบนี้ต่อไปจะเป็นการต่อสู้กันด้วยเม็ดเงินของสโมสร ว่าใครจะสูงกว่าในการดึงแข้งนอกและก็อาเซียนเข้ามาสู่ทีม ซึ่งก็ไม่ได้เป็นการพัฒนานักเตะเยาวชนไทยในครั้งนี้แม้แต่น้อย ฉะนั้นมีโอกาสสูงมากเลยนะที่หลายสโมสรต้องปล่อยแข้งไทยออกไป เพื่อนำเม็ดเงินมาเจือจุนโควต้าใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ และถ้ายังคงเลือกจะใช้แบบนี้ต่อไป โอกาสที่จะล่มสลายของการพัฒนาทีมชาติไทยชุดเยาวชนต่างๆ จะมาถึงในอีกไม่ช้านี้ เนื่องจากว่าไม่มีเวทีระดับสูง ให้กับผู้เล่นไทยได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ แต่จะกลายเป็นสังเวียนที่แข้งนอกและก็อาเซียน ถล่มเข้ามากอบเกยเงิน และก็ออกจากประเทศไทย ไปแบบสบายใจในครั้งนี้เลยนะอ่านะผมเป็นว่างานนี้ที่พูดก็ถูกนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะให้ทางด้านของสมาคม คิดทบทวนอีกทีก็แล้วกันครับ ก็ต้องมาดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสะเทือนวงการทันที เมื่อแฟนบอลเยอรมนีแห่กันพูดถึงอะคาเดมี่ไทย หลังบาเยิร์นคว้าตัวไมคอนคาโดโซมาได้ โดยการประกาศในการเซ็นสัญญาอาชีพไมคอนคาโดโซ ดาวรุ่งเยาวชนจากประเทศไทย เข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการ โดยการนี้เจ้าหนูไมคอนคาโดโซเองนะครับจะเข้าร่วมกับบาเยิร์นมิวนิกชุด ยู สิบเจ็ด ปี โดยทางด้านของฝั่งสโมสรบาเยิร์นมิวนิกก็ได้โพสต์นะฮะเปิดตัวไมคอนคาโดโซ โพสต์ข้อความบอกว่าสโมสรบาเยิร์นมิวนิกได้เซ็นสัญญาในการที่จะคว้าตัวไมคอนคาโดโซ กองกลางตัวรุกชาวโปรตุเกสวัย สิบหก ปี นักกีฬาจาก เอส ที บี Academy พันธมิตรด้านการฟุตบอลเยาวชนของบาเยิร์นมิวนิกในประเทศไทย เข้าสู่ทีมชุด ยู สิบเจ็ด ปี ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมา โดยบอกได้เลยนะว่าคอมเมนต์ในครั้งนี้จะว่าอย่างไรกันบ้างนะฮะ เริ่มไปที่คอมเมนต์แรกกันก่อนก็แล้วกัน อีกหนึ่งดาวรุ่งบราซิลสำหรับบาเยิร์นมิวนิกหวังว่าเขาจะพัฒนาได้ดีที่นี่นะ คอมเมนต์ต่อมา น่าสนใจไม่ใช่น้อย ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเรามีแมวมองในไทยในครั้งนี้อีกด้วย คอมเมนต์ต่อมา อายุเพียงแค่ สิบหก ปี แต่ว่าได้เข้าบาเยิร์นมิวนิกแล้ว น้องคนนี้ต้องมีอะไรพิเศษอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมา ยินดีต้อนรับเข้าสู่บาเยิร์นมิวนิก ไมคอน ทำงานหนักและก็ทำให้เรานั้นภาคภูมิใจในครั้งนี้มากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมา บาเยิร์นก็เก่งเรื่องหาดาวรุ่งที่ซ่อนอยู่เสมอ มาดูกันว่าเขาเนี่ยจะพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมา จากทางด้านของไทยสู่บาเยิร์นนี่เป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ ขอให้เขาประสบความสำเร็จนะ คอมเมนต์ต่อมา ชอบที่สโมสรให้โอกาสดาวรุ่งแบบนี้ โชคดีนะ ไมคอนคาโดโซ คอมเมนต์ต่อมา มีใครรู้สไตล์การเล่นของเขาไหม เป็นกองกลางหรือปีกกันแน่ คอมเมนต์ต่อมา มองว่าเขาจะปรับตัวเข้ากับฟุตบอลเยอรมันได้นะ ไม่ง่ายเลยสำหรับเด็กอายุ สิบหก ปี ที่ย้ายมาจากทางด้านของฝั่งประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา ถ้าบาเยิร์นเลือกเขาแล้วแสดงว่ามันต้องมีของอย่างแน่นอน รอดูตอนที่เขาลงสนามในครั้งนี้อย่างได้เลยนะฮะ คอมเมนต์ต่อมา ดาวรุ่งคนใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกขอให้เขาแจ้งเกิดกับทางด้านของทีมได้นะ คอมเมนต์ต่อมา ยินดีต้อนรับเข้าสู่เยอรมนี ฟุตบอลไทยกำลังเติบโตได้เร็ว น่าสนใจเป็นอย่างมากในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา เส้นทางไทยสู่บาเยิร์นมิวนิกนี้ต้องเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อ ขอให้เขาโชคดีนะ คอมเมนต์ต่อมา เขาต้องทำงานหนักเป็นอย่างมากที่จะก้าวประสบความสำเร็จเข้าสู่บาเยิร์นมิวนิก เพราะว่าการแข่งขันที่เรียกว่าโหดร้ายในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา ไมคอนแสดงให้เห็นนะว่าคุณมีอะไร เรารักนักเตะดาวรุ่งที่สู้เพื่อโอกาสของตนเองในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะฮะ เมื่อคอมเมนต์ได้ออกมาเป็นแนวนี้นั่นเองนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอัญชิถาหวังชบาแก้วชุดยูยี่สิบปี เก็บชัยต่อเนื่องในเกมดวลกับวานูอาตู โดยกองกลางฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยยูยี่สิบปีมองได้ประสบการณ์จากการเล่นกับอาวาตูนาอูนะฮะ ที่มีอายุเยอะกว่าในเกมต่อไป ซึ่งอัญชิถาหอมตะโกกองกลางจากชบาแก้วชุดยูยี่สิบปี เปิดเผยหลังลงฝึกซ้อมณสนามฝึกซ้อม เอ เอส สาม ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติออสเตรเลียเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ช่วงเวลา สิบสาม นาฬิกา เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะพบกับฟุตบอลหญิงทีมชาติวาตูตาอาวานูอาตูชุดใหญ่ในศึกฟุตบอลหญิง โฟเนชั่นทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศออสเตรเลียนัดที่สอง โดยอัญชิถาหอมตะโกได้เปิดเผยบอกว่าความพร้อมของทีมเราตอนนี้ก็พร้อมเต็มที่แล้ว เราได้ฝึกซ้อมแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมที่เล่นกับหมู่เกาะโซโลมอนแล้ว โดยโค้ชได้เน้นย้ำเรื่องเกมรุกกับเกมรับเป็นพิเศษ โดยเกมรุกจะต้องไม่เสียบอลง่ายในครั้งนี้ ส่วนเกมรับต้องช่วยกันไล่บอล โดยการเจอกับทีมชาติวานูอาตูเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าเขามีอายุมากกว่า ทำให้เรานั้นได้ประสบการณ์ในการเล่นกับบอลผู้ใหญ่รวมถึงร่างกายที่แข็งแรงของพวกเขา เราต้องหาวิธีรับมือให้จงได้ ส่วนตัวคิดว่าการที่ทีมของเรามีอายุน้อยกว่านั้น ได้เปรียบเรื่องของพละกำลัง เพราะว่าเราเองนั้นมีความสดมากกว่าพวกเขา โดยเกมพรุ่งนี้ก็จะเอาชนะให้จงได้ โดยทัวร์นาเมนต์นี้ส่วนตัวแล้วตั้งเป้าที่จะเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุดในครั้งนี้ เพื่อจะต่อยอดไปในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย รอบคัดเลือกในครั้งนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยยูยี่สิบปีนะฮะ จะลงสนามพบกับทางด้านของวานูอาตูชุดใหญ่ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ตามเวลาของประเทศไทย ณ ไวกิ้งพาร์ค ถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook YouTube ช้างศึก Facebook และก็ เอฟ เอ Thailand ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ